ลูกค้าเครดิตดีมีเครดิตสามารถกู้เต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ สามารถรับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.99 ได้เลยนะ ดอกเบี้ยพิเศษของเรา 2.99 นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ขวัญ
สวัสดีค่ะเพื่อนเดือน
จ้าวันนี้เจอกัน
รอบเย็นๆนะคะอ่ะ
เย็นๆอ่าฮะ
คันนี้นะคะปี 13 NV 350โฉมเดียวกับป้ายแดงอยู่เลยเขายังไม่เปลี่ยนโฉมนะคะป้ายแดงยังโฉมนี้อยู่ใช่ไหม
ชมนี้เลย
โฉมนี้อยู่กระจังหน้าก็จะแนวนี้เลยรังผึ้งของเขา
ค่ะ อือฮึ
สวยๆเด่นๆเป็นตัว V ด้านหน้าปี 2013 เครื่อง 2.5 ดีเซล เชื้อเพลิงดีเซลอันนี้สำคัญมากคนจะหามากวันนี้เอาไปราคาเพียงแค่
ค่ะ
499,000 บาทเพื่อนเดือนขานะคะ
499,000 บาทค่ะ จ้ะลูกค้าเครดิตดีมีเครดิตสามารถกู้เต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ สามารถรับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.99 ได้เลยนะ ดอกเบี้ยพิเศษของเรา 2.99 นะคะ
คันนี้นะคะบอกเลยว่าใช้งานน้อยคุณไม่ต้องกังวลสภาพดีเพื่อนเดือนเพราะว่าดิฉันนั่งมาแล้ว
อือฮึ จ้ะ นั่งมาแล้วนะ
ลองมาแล้วช่วงล่าง
ลองเทสมาแล้วเนาะ
เนี่ยเพื่อนเดือนโม้หน่อยคุยหน่อย
นะ
ดีแค่ไหนช่วงล่างเนี่ย
แน่นปึกนะคะ
เพราะว่านิสสันเนี่ย
ช่วง อ่าฮะ
เขาได้มาตรฐานอยู่แล้ว
ใช่ค่ะแข็งแกร่งทน
นะคะ แข็งอดทนอึดแข็งแรง
อึด อ่าฮะ
นิสสัน NV นะคะรุ่นนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นไฟ ตัดหมอกของเขานะคะหรือนะคะเนี่ยดูไฟของเขานะคะ
อ่าฮะ
เขาจะเว้าโค้ง เข้ารูป
จ้ะ
ดูอวบดูอิ่มดูใหญ่ส่องสว่างเวลาหน้า
อ่าฮะ อวบอึม
แล้วส่องสว่างเวลาหน้าไอไฟค่ำๆมืดๆสว่างมากนะเพื่อนเดือนเคยนั่งกลางคืนแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ อ่าฮะ
นะคะตามด้วยล้อแม็กสวยไหมคะเพื่อนเดือนล้อแม็กรุ่นนี้
สวยมากสวยมากไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอส่วนมากจะเจออีกลายหนึ่งใช่ใช่
ไม่ค่อยเห็นใช่ไหม ลายนี้เขาเรียกลายอะไรอ่ะ
ลายไทยหรือเปล่าเหมือนลายไทยเลยนะ
ดูดีเวลาล้อหมุนจะเข้ารูปหล่อเลยนะคันนี้นะ
นะ ใช่ใช่ไม่ค่อยมีนะแต่แบบเนี้ยส่วนมากก็จะเห็นทั่วๆไปแม็กจะ
หาไม่ค่อยเจอนะคะ แล้วก็ยางยี่ห้ออย่างดีดันลอปแล้วดูเขาติดฟิล์มสิ
อ่า อ่าฮะ
เขาออกแบบว่า
ใช่
ติดมืดนะ
ติดมืดไม่ต้องติดม่าน
ติดมืดนะแต่ฉันเว้นช่วงดูกระจกเพื่อความปลอดภัย
ดูกระจกถูกต้องนะ ดูภายในเขานะคะตรงนี้
หุ้มหนังเรียบร้อย หุ้มหนังเรียบร้อยค่ะเบาะหนังเรียบร้อยค่ะ
จ้ะ อือฮึ
ดูดีมากๆ
มาดูภายในค่ะพี่ขวัญค่ะ
สวยหรูนะ
นะส
ไปีวิ่งนักเรียนก็ได้
ใช
วิ่งทัวร์ก็ได้
่
รับพนักงานก็ได้
สีเนี่ยเป็นความชอบเฉพาะตัวนะคะตรงนี้นะ สีที่เขาทำมาเนาะเป็นหลังคานะแต่ง VIP เบาะ VIP
เขาน่าจะชอบแนวสปอร์ตพี่ขวัญดูแล้วอ่ะ
สีดำ ใช่ใช่มันออกเหมือนสปอร์ตอ่ะ
เขาออกโทนส้มตัดดำนะคะออกแนวสปอร์ตนิดนึงนะคะคันนี้
อ่าฮะ จ้ะ
นะตัดดำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความหรูมันมาเข้ากันอ่ยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นเบาะหนัง3แถวนะคะมีช่องทางเดินถูกต้องตามกฎหมายคือคันนี้คุณขับเข้าโอนที่ขนส่งได้เลยไม่ต้องถอดเบาะไม่ต้องทำอะไรเกี่ยวกับรถเลยคุณสามารถขับไปขนส่งโอนได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องซื้อสดหรือจัดผ่อนนะจ๊ะ
ใช
รถถูกต้องตามกฎหมายค่ะนะคะข้อดีของรถนิสสันเออร์แวนพี่ขวัญพูดนิดนึงเรื่องแอร์ค่ะแอร์เขาจะแตกต่างจากคอมพิวเตอร์โตโยต้าคือแอร์เขาจะเยอะมาก เพื่อนเดือน รู้ไหมว่าแอร์เยอะมากแค่ไหน ข้อดีของนิสสัน
แค่ไหนคะ อ่าฮะ
จะแตกต่างจากรถตู้คอมพิวเตอร์คือแอร์นะ
อือหือ
เพราะรถแอร์คอมพิวเตอร์ตัวนี้แอร์นิสสันเออร์แวนตัวนี้มี4ช่องทาง
ค่ะ
4ช่องทางตามด้วย5ช่อง
อ่าฮะ
ตามด้วย5ด้านหน้า
จ้ะ
เท่ากับมีหลังสุด
หลังสุดค่ะ
1 2 3 4 ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะไปเลยนู้นนะคะ1 2 3 4แต่มีช่องเนี่ยค่ะเพื่อนเดือนขา
3 4 ค่ะ ค่ะ จ้ะ
เนี่ยค่ะมีตรงเนี้ย
ใช่ใช่ไม่ต้องแย่งแอร์กัน
ไม่ต้องนะคะข้างในอ่ะเพื่อนเดือนดูดิมองไปเขาปลูกไว้หมดแล้วนะ
อือหือ
เขาตีพื้นใหม่ใส่เบาะหุ้มคอนโซลนะคะด้านหลังนะคะผ้าม่านพร้อมแล้วด้านหลังต่อสายลำโพงเรียบร้อยนะคะอาชีพอะไรที่ซื้อรถคันนี้คะพี่เดือน
สามารถซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะคะตอนนี้นะอาชีพอะไรก็สามารถซื้อได้นะคะตรงนี้นะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีดีกว่า สวัสดีค่ะ